สวัสดีค่ะ วันนี้หมามีทาโก้นะคะ ก็จะมาบอก ข้อความข้อมูลต่างๆนะคะ ที่จะต้องกรอกลงไปในแบบฟอร์ม I-129F นะคะ ในตอนเริ่มแรกที่จะทำวีซ่าคู่หมั้นกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นใน part ที่ 2 นะคะสำหรับคนที่เป็นคู่หมั้น อยู่ประเทศไทยนะคะ เรามาดูกันที่หน้า 4 ถึงหน้า 8 นะคะ ว่าจะต้องกรอกอะไรบ้างค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ หน้าที่ 4 จะเป็น part 2เป็น information ของเรานะคะ ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายคู่หมั้นนะคะ ก็ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษให้ตรงกับในพาสปอร์ตของเรานะคะ แล้วก็ที่อยู่ ในข้อ 2 3 เนี่ย มันจะไม่มีนะคะ เราก็ใส่ none ไป แล้วก็มีที่อยู่ มีเมือง มีประเทศ ส่วนเป็น other name ก็จะเป็นตัวที่ เป็นชื่อที่เราเคยใช้มาในอดีตนะคะ มีกี่ชื่อใส่ลงไป ถ้าหน้านี้ไม่พอ ค่อยไปต่อที่ part 8ทางด้านหลังสุดนะคะ หน้าต่อมาค่ะ จะเป็น mailing address ตัวนี้จะเป็นที่อยู่ที่เราสามารถไปรับไปรษณีย์รับพัสดุได้ให้ใส่ตรงนี้นะคะ ข้อ 11 แล้วก็ ข้อ 12 13 จะเป็นเขาเรียกว่าประวัติที่เราเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนใน 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ให้เอามาใส่โดยย้อนหลังจากปัจจุบันไปถึงในอดีตนะคะ โดยตรงนี้จะให้มาเป็น 2 ช่วงนะคะ ถ้าใน 5 ปีมีการย้ายที่อยู่มากกว่า 2 ครั้งก็ให้นำไปเพิ่มเติมใน part ที่ 8 ทางด้านหลังนะคะ ส่วนในข้อ 16 นะคะถึง 19 เนี่ยก็จะเป็นประวัติการทำงานค่ะ ใน 5 ปีที่ผ่านมาคุณทำงานที่ไหนนะคะ ย้อนหลังตั้งแต่ปัจจุบันนะคะ ย้อนไปในอดีตนะคะ ว่าเราทำงานที่ไหนทำงานตำแหน่งอะไรนะคะ ใส่ลงไปนะคะ วันเดือนปีสิ้นสุดการทำงาน ตรงนี้จะให้มาเป็น 2ช็อตเหมือนกันค่ะ 2 ช่วงเหมือนกันอีกหน้าหนึ่งนี่นะคะ continue ค่ะ ส่วน เลื่อนลงมานะคะ จะเป็นข้อมูลของพ่อแม่ ให้ใส่ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษที่ตรงกับบัตรประชาชนของพ่อแม่นะคะ ต้องเขียนตรงกันถึงแม้บางทีนามสกุลอาจจะสะกดไม่ตรงกับเราไม่เป็นไร ให้ใส่ของเขาลงไป สถานที่เกิดที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็ประเทศปัจจุบันของเขาค่ะ ต่อไปข้อที่ 34 นะคะ จะเป็นในเรื่องของ การแต่งงานในอดีตค่ะ ถ้าคุณเคยมีคู่สมรสนะคะ ให้ใส่ชื่อนามสกุลของเขาลงไป แล้วก็เป็นวันที่จบการสมรสนะคะ วันที่หย่าร้างนะคะ ส่วนในข้อ 37 ค่ะ เคยไปอยู่อเมริกาไหมนะคะ ถ้าไม่ก็ตอบ no ไปนะคะ มาอีกหน้าหนึ่งจะเป็นในเรื่องของการไปเยือนที่ประเทศอเมริกานะคะ ถ้าเคยไปเนี่ยก็จะต้องมี information ในด้านของ I-94 นะคะ ใส่วันเดือนปีที่ไป พาสปอร์ตที่ใช้เข้าไปในประเทศอเมริกานะคะ อันนี้เป็นข้อมูล ที่ต้องกรอก ข้อ 39 ถามว่าเคยมีลูกหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีก็ตอบ no ไปค่ะ แต่ถ้ามีก็ใส่ข้อมูลของลูกของเรานะคะ แล้วก็ข้อ 44 จะเป็นปัจจุบันเนี่ยเด็กอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ ลูกของเราอาศัยอยู่ที่ไหน นะคะ ถ้ามีมากกว่า 1 คนนะคะ ลูกเดี๋ยวจะต้องไปต่อที่ part 8 หน้าสุดท้ายได้นะคะ สำหรับข้อ 45 นะคะ จะเป็น address ก็คือที่อยู่ที่ถ้าหากคุณเนี่ยได้มาอยู่อเมริกาแล้วเนี่ย จะอยู่ที่ไหน นะคะ ใส่ที่อยู่ตรงนั้นลงไป และข้อ 47 ที่อยู่ที่ไทยเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ใส่ลงไป นะคะ ส่วนข้อ 49 ถึงข้อ 50 จะเป็นภาษาไทย ให้เขียนเป็นภาษาไทยนะคะ ชื่อนามสกุลที่อยู่ ตรงนี้เขาต้องการเห็น alphabet ของเรา ตัวอักษรไทยของเรา เขียนลงไปให้อ่านให้ออกนะคะ ต่อมาในหน้าที่เป็นข้อ 51 นะคะ ก็จะถามเกี่ยวกับว่าคุณเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรนะคะ กับ แฟนของคุณหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นการตรวจสอบว่าคุณได้มีการแอบแต่งงานกันไหมเป็นญาติเป็นอะไรกันไหมก็ตอบ no ไปนะคะ ตอบว่าไม่มีการเกี่ยวข้องอะไรกัน ส่วนในข้อ 53 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คุณเคยเจอกับแฟนของคุณเนี่ยใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยเจอกันไหมนะคะ ซึ่งก็ต้องเคยเจอกันนะคะ ให้ตอบ yes แล้ว 54 จะเป็นการอธิบายว่าเจอกันยังไง เจอกันกี่ครั้งแบบไหนบ้าง ข้อมูลตรงนี้ถ้าใส่ไม่พอให้ไปต่อที่ part 8 ได้นะคะ ส่วนในข้อ 55 เนี่ย จะเป็นในส่วนของที่เขาถามว่าคุณได้ใช้บริการ IMB หรือเป็นบริษัทที่ช่วยจับคู่ให้คุณสำหรับคนที่เขาเคยอาจจะมีประวัติอาชญากรรมในอดีต หรือ มีความจำเพาะเกี่ยวกับด้านข้อมูลในอดีตบางอย่าง แล้วต้องใช้บริการกับบริษัทจัดหาคู่ของอเมริกาเนี่ยค่ะ เป็นบริษัทอะไรที่ไหนอันนี้สำหรับคนที่ใช้บริการ แต่ถ้าสำหรับเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทนี้ คือมาเจอกันรู้จักกันจากเจอกันตัวเป็นๆเพื่อนแนะนำหรือแอปพลิเคชันออกเดทหาคู่ต่างๆอะไรเงี้ยก็ไม่เกี่ยวข้องกับข้อนี้นะคะ ก็ใส่ no ไปนะคะ แล้วก็มาที่ข้อ 62 นะคะ 62 เป็นข้อที่ถามว่าประเทศจังหวัดพื้นที่ที่เราทำการทำวีซ่าคู่หมั้นที่ไหนนะคะ ก็จะเป็นกรุงเทพมหานครประเทศไทยนะคะสำหรับ part ที่ 8 อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ว่าข้อมูลอะไรก็ตามที่มันมีมากกว่าจำนวนช่องที่เขาให้มา ให้นำมาต่อในหน้านี้ โดยชื่อเนี่ยเป็นชื่อของแฟนนะคะ เพราะแฟนเป็นผู้ยื่น แล้วก็นำหน้า page number นำ part มาใส่นะคะ ก่อนที่จะระบุข้อมูลตามในช่องสี่เหลี่ยมนะคะค่ะ ข้อมูลคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เป็นคู่หมั้นที่จะกรอกข้อมูลลงไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ เราจะนำเรื่องราวดีๆ ข้อมูลดีๆสำหรับวีซ่าคู่หมั้นและเรื่องราวต่างๆในอเมริกามาแนะนำนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ